สวัสดีครับผมพี่น้อง มื้อนี้ก็ออกหาผึ้งอีกคือเก่าเด้อครับผม ก็ตามหาสักพักหนึ่งแล้วครับผม เจอแล้ว อยู่พู้นครับผม สูงเติบอยู่ <laughs> เดี๋ยวจะหามุมให้เบิ่งเด้อครับผม นี่ครับผม เดี๋ยวจะหามุมให้เบิ่งกับไล่พู้นเด้อครับผม ความสูงก็ถือว่าใช้ได้เลยครับผม สูงใช้ได้เลย โอ้ย เดี๋ยวไปเจอกันบนต้นครับผม ใกล้จะฮอดผึ้งแล้วเด้อครับผม แต่เดี๋ยวขอจุดคบก่อน <laughs> จุดคบก่อน ใกล้ฮอดแล้วเราต้องจุดคบครับผม งามันผาดไปหั่ง จุดคบก่อน ควันนำไปเลย โอ้ควัน ลมสวน <laughs> ขึ้นบ่ฮอดหั่งครับผม ปล่อย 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 นำไปก่อน ไปครับควันถือจักหน่อยละเอากระลุย โอ้ เกือบบ่ฮอด ตีถ้อยก่อน โอ้ผึ้งมันจะงามครับผม มันเป็นตาอ่อนแท้ เอากะวู้ใช้ได้อยู่ เห็นหน่อยนึงแล้ว มันจะสวย เดี๋ยวเบิ่งห้างเลยครับผม ลังสวย แต่น้ำจักอยู่ใส <laughs> น้ำบ่มี เดี๋ยวจะหั่งครับผม โอ้ย เดี๋ยวหามุมนั่งก่อนพี่น้อง เบิ่งห้างเพิงครับผม โอ้ย แล้วผม ห้างงามอยู่ครับผม แต่น้ำบ่มี แต่จะหั่ง เดี๋ยวหามุมตั้งกล้องดีกว่าครับผม นี่เลยครับพี่น้อง เสียเวลาตั้งกล้องอยู่กับยังโดน โดนหลายโดนเนี่ยดีครับผม โอ้น้ำกับบ่มีแล้วครับผม แต่ได้ห้างงามอยู่ อีกลังหนึ่งครับผม เห็นบ่ล่ะครับผม <laughs> อยู่ใส่ละ อยู่ ตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวกลับด้านซูมให้เบิ่งดีกว่า ครับ ลังกลางๆครับผม ต้นนี้ โอเค เดี๋ยวไปเจอกันอยู่ห้างครับผม เพิ่งญี่ปุ่นเลยครับผม เดี๋ยวเขาจะจุดครบก่อน <laughs> ไปจักหน่อยก่อนก็ได้ งามัน <coughs> ยืด เวลายางนี่มัน ห้างมันขยับ <laughs> จุดครบก่อน ดีกว่า เพราะว่า ห้างแรกเขาโดน <laughs> 3-4 ตัวเลยนะครับผม ห้างที่สองนี่ถือกินกันจังได้กะ เสียง <laughs> ว่าห้างแรกมันปักหมุดไว้กับห้างแล้ว มันเป็นห้างหน่อยหรือว่ามันห้างอ่อนเนาะนี่เนาะ ผมยังบ่ทันได้ติดดีอยู่ครับผม จุดอีกนะ เอาตอนแรกเอามัน ควนหลายๆหลด อู้ ขึ้นแม่นเป๊ะเลยควันก็ได้ คันเห็นห้างอยู่ ขึ้นไปอีกครับ อยู่ทางไหนล่ะ โอ้อยู่ข้าง หลังเลย อยู่บนหัวเลย โอ้ เอา มีโตป่ะนี่ คืออ่อนแท้ โอ้ยคืออ่อนแท้ มันคืออ่อนแท้ ครบกระดับ ครบสิพยายามอย่าให้ดับด้วยครับผม ลงครับผมพี่น้อง ตามห้างเงินกันต่อครับผม ไปครับ เจอแล้วครับผมคุณ <laughs> สีบ่ตรง <laughs> สูงหลิวเลย ไปลุ้นกันข้างเทิงเลยครับผม ใกล้จะฮอดแล้วเด้อครับผม เดี๋ยวพักเมื่อยยกหนึ่ง <laughs> โอ้ย สูงใส่ได้เลยบ่ล่ะ โอ้ ถึงยี่นี่ครับผม อีกหน่อยเดียว เดี๋ยวจุดครบก่อนแล้วเราจังค่อยขึ้นครับผม แต่อยู่กับห้างเลยนะครับผม จะเดี๋ยวจุดครบก่อน ครบท่านได้ติดอยู่ครับผม <laughs> อย่าปากแห้ง <laughs> โอ้ติดแล้วติดแล้ว ติดแต่อยู่ข้างล่างพอขึ้นหอดใกล้ห้างแบบดับครับผม <laughs> เดี๋ยวเบิ่งห้างครับผม โอ้ย ดับอีกแล้วพี่น้อง จุดไม้ก่อน แป๊บนึงครับผม โอ้ น้ำกับบ่มีคือเก่าครับผม แต่ว่าตัวน่ะงามอยู่ เอา ตั้งกล้องดีกว่าครับผม ทั้งสูงทั้งร่มเนาะ เดี๋ยวมันหาย ลีลาบ่ได้ครับผมไปตั้งกล้องดีกว่าครับผม มีหยังเลยครับผม ขี้ผึ้ง ไปครับผมพี่น้อง โอ้ย ย้อนกับท่านนี่ฮอดดอก ย้อนนี่ก่อน <laughs> ครับผม สรุปยอดของเฮามื้อนี้ก็ได้สามฮังเด้อครับผม นี่ อันนี้ต้นมะม่วงหิมพานต์ครับผม นี่ครับ อันนี้ต้นยูคา ฮังหนางามอยู่ครับผม ฮังงามอยู่ น้ำบ่ได้เลย <laughs> ไปครับผมพี่น้อง มื้อนี้ก็ส่ำนี้แหละครับผม สวัสดีครับ